ปลาอินทรีนะคะปลาอินทรีเราก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ อ่า ต่อมาก็จะเป็นผักบุ้งจ้ะนะผักบุ้งผักบุ้งพริกแกงเดี๋ยวเราจะโขลกเองเนาะวันนี้ใช้ พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ช่วยเพิ่มสร้างสีสันด้วยนะจ๊ะนะ ล้างทำความสะอาดนี่ก็คือกะปินะคะ แล้วก็มีผิวมะกรูดด้วยเนาะผิวมะกรูดก็จะ ค่ะหลังจากที่เราปั่นพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาผัดกับหัวกะทิค่ะผัดหัวกะทิ พอผัดผงปรุงรสเสร็จแล้วน้ำมะขามเปียกนะคะเราต้องมีรสชาติเปรี้ยว ตั้งไฟอีกนิดหนึ่งนะคะให้ เครื่องปรุงนะโดยเฉพาะน้ำตาลปี๊บเขาละลายก่อนนะเพื่อนๆนี่เป็นยังไงปลาอินทรีนะคะปลาอินทรีเราก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นผักบุ้งจ้ะนะผักบุ้งผักบุ้งไปจ้า นี่นะพอใส่ได้สักครู่ผักบุ้งเราสุกแล้วนะคะผักบุ้งเราสุกแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันจ้า อ่อนเลยนะคะเพื่อนๆนะ เด็ดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็ใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดนี่ก็เตรียมใส่ด้วยนะคะมีอะไรบ้างนะ นี่จ้านะคะเครื่องปรุงเครื่องปรุงจ้านะ นี่เลยนะก่อนอื่นก็ต้องมีพริกแกงเนาะนะคะปลาอินทรีนะคะปลาอินทรีเราก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ อ่า ต่อมาก็จะเป็นผักบุ้งจ้ะนะผักบุ้งผักบุ้งอ่อนๆเลยนะคะเพื่อนๆนะ เด็ดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็ใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดนี่ก็เตรียมใส่ด้วยนะคะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะเพื่อนๆนะคะนอกจากน้ำตาลปี๊บแล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดหน่อยนะคะ พริกแกงเดี๋ยวเราจะโขลกเองเนาะวันนี้ใช้ พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ช่วยเพิ่มสร้างสีสันด้วยนะจ๊ะนะ ล้างทำความสะอาดมีอะไรบ้างนะ นี่จ้านะเครื่องปรุงเครื่องปรุงจ้านะ นี่เลยนะก่อนอื่นก็ต้องมีพริกแกงเนาะนะคะปลาอินทรีนะคะปลาอินทรีเราก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ อ่า ต่อมาก็จะเป็นผักบุ้งจ้ะนะผักบุ้งผักบุ้ง ใส่หมูใส่ปลาอินทรีลงไปเลยนะคะที่เราเตรียมไว้ไปจ้า นี่นะพอใส่ได้สักครู่ผักบุ้งเราสุกแล้วนะคะผักบุ้งเราสุกแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันจ้า นี่ก็คือกะปินะคะ แล้วก็มีผิวมะกรูดด้วยเนาะผิวมะกรูดก็จะไปจ้า นี่นะพอใส่ได้สักครู่ผักบุ้งเราสุกแล้วนะคะผักบุ้งเราสุกแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันจ้า จ้า แล้วก็จะมีนี่นะคะขาวๆนี่ก็คืออาดแช่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกขี้หนูแห้งนะคะ มีข่าตะไคร้หอมกระเทียมในช้อนใส่น้ำตาลปี๊บลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะเพื่อนๆนะคะนอกจากน้ำตาลปี๊บแล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดหน่อยนะคะ พริกแกงเดี๋ยวเราจะโขลกเองเนาะวันนี้ใช้ พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ช่วยเพิ่มสร้างสีสันด้วยนะจ๊ะนะ ล้างทำความสะอาดบ้างเริ่มสุกแล้วจ้าตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะแกงกะทินะคะแกงเทโพจ้าในที่แล้วเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะเพื่อนๆนะใส่หมูลงไป แล้วเราก็จะผัดให้หมูเขาสุกนะคะ ใส่หมูใส่ปลาอินทรีลงไปเลยนะคะที่เราเตรียมไว้หวานนะเปรี้ยวหวานอันนี้ก็แล้วแต่เนาะตามใจชอบนะคะบางท่านอาจจะหวานนำเปรี้ยวตามนะคะเราก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ค่ะหลังจากที่เราปั่นพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาผัดกับหัวกะทิค่ะผัดหัวกะทิ พอผัดพริกแกงเดี๋ยวเราจะโขลกเองเนาะวันนี้ใช้ พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ช่วยเพิ่มสร้างสีสันด้วยนะจ๊ะนะ ล้างทำความสะอาดคือน้ำกะทินะคะหัวกะทินะคะ แกงเทโพเนาะเป็นแกงกะทินะคะก็นะ ใส่กะทินะเตรียมของใส่น้ำตาลปี๊บลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะเพื่อนๆนะคะนอกจากน้ำตาลปี๊บแล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดหน่อยนะคะ ไปจ้า นี่นะพอใส่ได้สักครู่ผักบุ้งเราสุกแล้วนะคะผักบุ้งเราสุกแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันจ้า จ้า แล้วก็จะมีนี่นะคะขาวๆนี่ก็คือ จากนั้นเนาะหมูเราเริ่มสุกแล้วเราก็จะมาใส่ผักบุ้งนะคะ พอผัดแล้วเราก็เติมกะทิลงไปหน่อยนะคะเติมกะทิลงไปใส่ผักบุ้งลงหวานนะเปรี้ยวหวานอันนี้ก็แล้วแต่เนาะตามใจชอบนะคะบางท่านอาจจะหวานนำเปรี้ยวตามนะคะเราก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ พริกแกงเดี๋ยวเราจะโขลกเองเนาะวันนี้ใช้ พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ช่วยเพิ่มสร้างสีสันด้วยนะจ๊ะนะ ล้างทำความสะอาดคือน้ำกะทินะคะหัวกะทินะคะ แกงเทโพเนาะเป็นแกงกะทินะคะก็นะ ใส่กะทินะเตรียมของนะคะ อ๋อใส่ปลาอินทรีด้วยเนาะนะคะ เพื่อให้ได้กลิ่นของปลาบ้าง นี่ค่ะ
คือน้ำกะทินะคะหัวกะทินะคะ แกงเทโพเนาะเป็นแกงกะทินะคะก็นะคะ ใส่กะทินะเตรียมของ
อ่อนเลยนะคะเพื่อนๆนะ เด็ดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็ใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดนี่ก็เตรียมใส่ด้วยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราปั่นพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาผัดกับหัวกะทิค่ะผัดหัวกะทิ พอผัด
ปลาอินทรีนะคะปลาอินทรีเราก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นผักบุ้งจ้ะนะผักบุ้งผักบุ้ง
หวานนะเปรี้ยวหวานอันนี้ก็แล้วแต่เนาะตามใจชอบนะบางท่านอาจจะหวานนำเปรี้ยวตามนะคะเราก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ
มีอะไรบ้างนะ นี่จ้านะเครื่องปรุงเครื่องปรุงจ้านะ นี่เลยนะก่อนอื่นก็ต้องมีพริกแกงเนาะนะคะพริกแกงเสร็จแล้วนะที่สำคัญก็จะต้องมีเนี่ยหมูนะคะมีหมูด้วยหมูสามชั้นหั่นเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ นี่ก็จะเป็นพริกแกงเดี๋ยวเราจะโขลกเองเนาะวันนี้ใช้ พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ช่วยเพิ่มสร้างสีสันด้วยนะจ๊ะนะ ล้างทำความสะอาดมีอะไรบ้างนะ นี่จ้านะเครื่องปรุงเครื่องปรุงจ้านะ นี่เลยนะก่อนอื่นก็ต้องมีพริกแกงเนาะนะคะ จ้า แล้วก็จะมีนี่นะคะขาวๆนี่ก็คือ
หวานนะเปรี้ยวหวานอันนี้ก็แล้วแต่เนาะตามใจชอบนะบางท่านอาจจะหวานนำเปรี้ยวตามนะคะเราก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตั้งไฟอีกนิดหนึ่งนะคะให้ เครื่องปรุงนะโดยเฉพาะน้ำตาลปี๊บเขาละลายก่อนนะเพื่อนๆนี่เป็นยังไง
นี่ก็คือกะปินะคะ แล้วก็มีผิวมะกรูดด้วยเนาะผิวมะกรูดก็จะ
ไงบ้างเริ่มสุกแล้วจ้าตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะแกงกะทินะคะแกงเทโพจ้า ค่ะหลังจากที่เราปั่นพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาผัดกับหัวกะทิค่ะผัดหัวกะทิ พอผัดผงปรุงรสเสร็จแล้วน้ำมะขามเปียกนะคะเราต้องมีรสชาติเปรี้ยว ค่ะหลังจากที่เราปั่นพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาผัดกับหัวกะทิค่ะผัดหัวกะทิ พอผัด
มีอะไรบ้างนะ นี่จ้านะเครื่องปรุงเครื่องปรุงจ้านะ นี่เลยนะก่อนอื่นก็ต้องมีพริกแกงเนาะนะคะ
หวานนะเปรี้ยวหวานอันนี้ก็แล้วแต่เนาะตามใจชอบนะบางท่านอาจจะหวานนำเปรี้ยวตามนะคะเราก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ
ของเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปแกงกันเลยนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขอเวลาปั่นพริกแกงสักหน่อยก่อนเพื่อนๆ
ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆนะคะนอกจากน้ำตาลปี๊บแล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่หมูใส่ปลาอินทรีลงไปเลยนะคะที่เราเตรียมไว้
คือน้ำกะทินะคะหัวกะทินะคะ แกงเทโพเนาะเป็นแกงกะทินะคะก็นะคะ ใส่กะทินะเตรียมของแกงเสร็จแล้วนะที่สำคัญก็จะต้องมีเนี่ยหมูนะคะมีหมูด้วยหมูสามชั้นหั่นเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ นี่ก็จะเป็น
ผงปรุงรสเสร็จแล้วน้ำมะขามเปียกนะคะเราต้องมีรสชาติเปรี้ยว
จ้า แล้วก็จะมีนี่นะคะขาวๆนี่ก็คือ
ค่ะหลังจากที่เราปั่นพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาผัดกับหัวกะทิค่ะผัดหัวกะทิ พอผัด
พริกแกงเสร็จแล้วนะที่สำคัญก็จะต้องมีเนี่ยหมูนะคะมีหมูด้วยหมูสามชั้นหั่นเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ นี่ก็จะเป็น
ไปจ้า นี่นะพอใส่ได้สักครู่ผักบุ้งเรา